เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาประหยัดให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้เป็นบ้านพร้อมอยู่นะครับ บ้านปลูกใหม่เนื้อที่ถึง สองร้อยสามสิบหก ตารางวา ติดถนนคอนกรีตนะครับ และก็อยู่ในชุมชน ห่างตัวอำเภอเลาขวัญเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง พิกัดตัวบ้านนะครับอยู่ระหว่างอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีกับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตัวบ้านก็พร้อมอยู่นะครับ สวยๆบ้านสร้างใหม่ครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นครับ บ้านราคาประหยัดกันเลยทีเดียว โอนฟรีด้วยนะครับ ฟรีค่าโอน สนใจนัดดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ สามารถนัดดูได้ทุกวันนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มาดูตัวบ้านกันบ้างครับ ภายในครับ ตกแต่งอย่างสวยหรูใช้วัสดุอย่างดีนะครับ ตามรูปนี้เลยครับ มุ้งลวดเหล็กดัดมีพร้อม ซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์ครัวมีพร้อมนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ